สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะสนุกไทยกับครูบาในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนภาคที่สองนะคะต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเครื่องหมายวรรคตอนชนิดต่อไปเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้า เลยนะคะว่าเครื่องหมายชนิดต่อไปเป็นเครื่องหมายชนิดใดนะคะอ่าแปดสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ เครื่องหมายไปยานน้อยใช้เป็นเครื่องหมายละข้อความนั้นๆให้สั้นลงนะคะอ่าเช่นตัวอย่างนะคะเรามาดูกันเลยนะคะทูลเกล้าตามด้วยเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะมาจากคำเต็มว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะย่อให้มันสั้นลงนะคะอ่ะน้อมเกล้าตามด้วยเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะมาจากคำเต็มว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะคะอ่ะคำว่ากรุงเทพตามด้วยเครื่องหมายไปยานน้อยมาจากคำเต็มว่ากรุงเทพมหานครนะคะสังเกตไหมคะนักเรียนเวลาเราเขียนเราใช้เครื่องหมายไปยานน้อยมันจะทำให้ข้อความนั้นสั้นลงนะคะง่ายต่อการเขียนด้วยนะคะนี่คือเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ ไปกันเลยนะคะชนิดต่อไปคืออะไรเอ่ยอ่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียนอ่าแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะเครื่องหมายวรรคตอนไปยานใหญ่นะคะไปยานใหญ่ใช้ทำอะไรใช้เขียนต่อข้อความที่ยังมีต่ออีกมากมายนะคะแต่ยกมาเพียงบางส่วนนะคะนักเรียนยกมาเพียงบางส่วนเช่นนะคะดูตัวอย่างนะคะผลไม้ในประเทศไทยเช่นเงาะส้มโอลำไยละมุดน้อยหน่าแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายไปยันใหญ่นะคะเขาจะอ่านเครื่องหมายไปยันใหญ่นี้ว่าเป็นต้นนะคะอ่ะครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะผลไม้ในประเทศไทยเช่นเงาะส้มโอลำไยละมุดน้อยหน่าเป็นต้นนะคะนี่ก็คือยกมายกข้อความมาเพียงบางส่วนนะคะให้เราใช้เครื่องหมายไปยันใหญ่นะ เครื่องหมายชนิดต่อไปกันเลยนะคะนักเรียนเครื่องหมายชนิดต่อไปชนิดที่สิบคืออะไรคะสัญลักษณ์แบบนี้เขาเรียกว่าอัศเจรีค่ะอัศเจรีใช้ทำอะไรใช้บอกว่าเป็นคำอุทานหรือใช้บอกความรู้สึกนะคะใช้เป็นคำอุทานหรือบอกความรู้สึกดีใจบอกความรู้สึกดีใจตกใจตื่นเต้นเศร้าใช่ไหมคะอ่าเรามาดูตัวอย่างนะคะเช่น เย่ ทำได้แล้วเห็นไหมคะเย่แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรีนะคะทำได้แล้วแสดงความดีใจว่าเราทำได้ใช่ไหมคะโอ้โห ตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรีนะคะบ้านหลังใหญ่จังนะคะนี่ก็คือเครื่องหมายอัศเจรีเป็นเครื่องหมายที่บอกความรู้สึกเศร้าดีใจเสียใจ อ่าทุกอย่างนะคะนี่ก็คือบอกความรู้สึกใช้หลังคำอุทานนะคะเป็นเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ เครื่องหมายชนิดต่อไปกันเลยนะคะนักเรียนเครื่องหมายชนิดต่อไปชนิดที่สิบเอ็ดก็คืออ่าสัญลักษณ์แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าเสมอภาคนะคะเสมอภาคใช้ทำอะไรใช้แสดงว่าคำหรือข้อความทั้งสองข้างนั้นเสมอกันนะคะแล้วก็เครื่องหมายเสมอภาคมักจะใช้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่ามีความเสมอกันนะคะเช่นดูตัวอย่างนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะหกบวกสองเท่ากับแปดนะคะนี่คือ เครื่องหมายเสมอภาคนะคะเขาใช้กับวิชาคณิตศาสตร์ เอาเรามาดูเครื่องหมายต่อไปกันเลยนะคะนักเรียนเครื่องหมายต่อไปชนิดที่สิบสองคืออ่าสัญลักษณ์แบบนี้เขาเรียกว่าจุลภาคนะคะจุลภาคเขาใช้ทำอะไรหนึ่งใช้เขียนขั้นจำนวนตัวเลขนะคะตั้งแต่สามหลักขึ้นไปเช่น อ่าเช่น หนึ่งพัน เห็นไหมคะหนึ่งแล้วก็ใช้เครื่องหมายจุลภาคแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งพัน เห็นไหมคะตั้งแต่ตัวเลขนะคะใช้กับตัวเลขตั้งแต่สามหลักขึ้นไป สองหมื่น เห็นหรือยังคะสามแสน สี่ล้านนะคะสามหลักขึ้นไปนะคะนี่จะใช้เครื่องหมายจุลภาคนะคะนะคะใช้ขั้น จำนวนตัวเลขนะคะกรณี กรณีที่สองใช้ทำอะไรคะกรณีที่สองเครื่องหมายจุลภาคเราจะใช้ เขียนขั้นระหว่างคำหรือกลุ่มคำนะคะเช่นนะคะเช่นเขาเรียน ภาษาไทยอ่าเครื่องหมายจุลภาคภาษาจีนเครื่องหมายจุลภาคภาษาญี่ปุ่นนะคะนี่ก็คือใช้เขียนขั้นระหว่างคำหรือกลุ่มคำ อ่าเรามาดูต่อกันเลยนะคะนักเรียนต่อไปก็คืออะไรคะเครื่องหมายต่อไปก็คือเครื่องหมายจุลภาคนะคะกรณีที่สามก็คือใช้เขียนบรรณานุกรมเพื่อใช้ขั้นคำนำหน้าชื่อต่างๆนะคะเช่นตัวอย่างนะคะเขียนบรรณานุกรมเวลาเราทำวิจัยเราทำรายงานนะคะ อุปกิจอุปกิจศิลปสารแล้วก็เครื่องหมายจุลภาคพระยานะคะยานยานสังวรเครื่องหมายจุลภาคสมเด็จพระนะคะ อนุมานราชทนเครื่องหมายจุลภาคแล้วก็ตามด้วยพระยานะคะใช้เขียนขั้นขั้นคำ นำหน้าชื่อต่างๆนะคะนี่ก็คือเครื่องหมายจุลภาคนะคะให้เราใช้เครื่องหมายจุลภาค ไปนะคะเรามาดูชนิดต่อไปกันเลยนะคะชนิดต่อไปชนิดที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าสิบสามเครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายปรัชนีนะคะเครื่องหมายปรัชนีใช้วางใช้วางหลังประโยคเพื่อบอก ให้ว่าเป็นประโยคคำถามนะคะอ่าเครื่องหมายนี้เป็นประโยคคำถามนะคะไม่นิยมใช้ในภาษานะคะมักใช้ในภาษาอังกฤษไม่นิยมใช้ในภาษาไทยแต่จะใช้ในภาษาอังกฤษนะคะเช่นตัวอย่างนะคะเธอชื่ออะไรเป็นเครื่องหมายคำถามนะคะใครจะไปยกมือขึ้นนะคะเป็นเครื่องหมายคำถามนะคะอ่าหรือเป็นประโยคคำถามนั่นเองเครื่องหมายคำถามแต่เขาจะไม่นิยมเขียนในภาษาไทยนะคะเครื่องหมายปรัชนีแต่จะรู้กันว่านี้ใช้เป็นคำถามหรือประโยคคำถามนั่นเองนะคะเขาจะมักใช้ในวิชาภาษาอังกฤษใช้ในภาษาอังกฤษนะคะเช่น where are you going นะคะเห็นไหมคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปรัชนีนะคะอ่าชนิดต่อไปนะคะนักเรียน ต่อไปก็คือเครื่องหมายอะไรคะ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเครื่องหมาย ต่อไปก็คืออ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะเรียกว่าไม้ยมกนะคะไม้ยมกใช้ทำอะไรไม้ยมกใช้เขียนหลังคำหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำนะคะอ่าอ่านซ้ำนะคะไม้ยมกใช้ในการอ่านซ้ำคำหรือประโยคนะคะอยู่หลังคำหรือประโยคนะคะเช่นนะคะวันหนึ่งวันหนึ่งอ่าวันหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมกนะคะอ่านว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะหรือแต่ละวันแล้วก็ตามเครื่องหมายไม้ยมกอ่านว่าแต่ละวันแต่ละวันนะคะอ่าเป็นไงบ้างคะนักเรียนเครื่องหมายวรรคตอนเข้าใจไหมคะ เครื่องหมายวรรคตอน โอเคถ้าเข้าใจแล้วเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ลงในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะข้อที่สี่นะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วส่งครูด้วยนะคะ อ่า นี้หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดี